ลูกค้าคนนี้แม่งดื้อว่ะ
อ่ะ
กล้องมันชัดมั้ย
อืม
เออนั่นแหละเขาจะลง YouTube
เฮ้ยกล้องชัดแล้วเนี่ย
เขามันจะลงเฟซ
อืม
YouTube คนมันเห็นเยอะดีว่ะ เผื่อลูกค้าจะมาบางคนเขาก็เล่น
อืม
YouTube มาเขาก็ไม่ได้เล่น TikTok ใช่ป่ะ
อืม
ดูด้วยถือกล้องก็ดูด้วย ว่ามันตรงเปล่า
อืม อืม
เราจะมาแว็กรักแร้กันนะคะแว็กขนรักแร้นะคะ อันนี้เราลงน้ำยานะคะ ลงน้ำยาเสร็จเราก็จะมาซับให้มันแห้งนิดหน่อย ทางร้านจะใช้เป็นแว็กร้อนนะคะ เนื้อมันจะอุ่นๆ แล้วก็นิ่มๆ ไม่ได้แข็งตัวนะคะ กดนิดนึงนะคะ สะกิดปลายนะคะ แล้วก็ตึงผิวค่ะ เนียนเลยไหมคะ เนียนเลย นี่คือขนที่ออกมานะคะ อาจจะมีเลือดซึมนิดนึงนะคะ ตรงที่มันลากขนแข็งๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงมันจะหยุดไหลนะคะ มันจะเป็นปกติ มันเป็นแค่เส้นเลือดฝอยค่ะ ตะกิดนิดนึงนะคะ ตึงผิวนะคะ แล้วก็ดึงเลย ตรงไหนที่ออกไม่หมดนะคะ แล้วก็เก็บอีกรอบนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ เกลี้ยงเก่าเชียว นี่แล้วก็ใช้แหนบเก็บต่อนิดนึง